สวัสดีจ้า พบพ้อกันในช่องไนท์channel เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาจากไปประชุมผู้ปกครองเนาะค่ะ อยู่โรงเรียนเสร็จแล้วก็อยู่บ้านบ่ได้จ้ะพี่น้องก็คิดฮอดป่าเนาะจ้ะก็พาพี่น้องมาเลาะเห็ดหอบเห็ดเผาะแม่จ้ะก็เพิ่งเข้ามาเด้อจ้ะก็ได้นิดนึงนี่ก็เห็นนี่มันแตกอยู่นี่จ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่นี่จ้ะมันแตกอยู่นี่จ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแตกอยู่นี่จ้ะสิพาพี่พาน้องเลาะเก็บเนาะจ้ะ จักเห็ดเพาะอีหยังแน่ล่ะพี่น้องเก็บร่วมกันไปโลด กินได้หมดบ่จักเห็ดเพาะฝ่ายเห็ดเพาะหนังหรอกจ้ะเอาไปโลดจ้ะว่าแต่มันกินได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เลาะหาไปนำกันเรื่อยๆเนาะจ้ะพาพี่น้องเลาะหาเห็ดจ้ะจ้ะมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเนาะไม่จ้ะเพราะมันมาสายแล้วค่ะ กลับมาจากโรงเรียนไหมจ้ะโอ้ยนี่ไงอีกเม็ดนึงเนี่ยโอ้ยนี่ก็แม่นบ่นี่โอ้ยเม็ดบักไม้เดี๋ยวเลาะหาก่อนอืมได้อยู่นี่มันแตกอยู่พี่น้องนี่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 คือถือกล้องให้เด้อจ้าถือกล้องคนเดียว ลูกกันไปโรงเรียนเคลียร์เบิ้งเพื่อมันพอนี่นี่แตกอยู่นี่จ้ะพี่น้องแตกอยู่นี่ไหมโอ้โอ้นี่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 เอากระสิขูดมันแตกเบิดบ่ได้เอาเครื่องมืออันที่เฮ็ดมาดอกพี่น้อง อันถืออันทัพพีมาแทนมือนี่ฟ้าวไม่จ้าฟ้าวคว้าได้อันใดก็คว้ามาเลยมันสายแล้วพ้อเป็นขี้เดนเป็นหยังเขาแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าของมาสายแล้วเนาะพอได้เก็บจ้ะเคลียร์เบิ่งดูญาติปิดหน้าเด้อค่ะ มันฮ้อนแดดแล้วจ้ะนี่ห่างเม็ดอยู่ได้พี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่จ้านี่โอ้ยห่างเม็ดอยู่แต่ก็พอได้เห็นอยู่เทอละเม็ดสองเม็ดจ้ะพี่น้องค่ะเก็บขี้เดนเพิ่นนั่นแหละจ้ะเพราะคนมันหลายเนาะจ้ะคนเข้าคนออกแต่ละมือโอ้ยว่าแม่นตลาดนัดเลยจ้ะเลาะไปน้ำกันเนาะจ้าเม็ดฮะเออมันก็ขึ้นไล่ๆกันอยู่เด้เออมันก็ขึ้นไล่ๆกันแต่ว่ามันก็แหละเวลาใกล้เคียงอะแหละ ลูกน้องเขาก็แล่นเต็มอยู่ ไม่ละลูกสำรวจอะไรกันล่ะครับ ได้บ่เห็นบ่ เนาะได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ได้ละเนาะ ทีละเม็ดสองเม็ดอยู่ได้ละเขาก็ว่าเขาก็เห็น ทีละเม็ดสองเม็ด ก็ถือว่าบ่ขี้ไล่ขี้เล่ดอกมื้อนั้นเขาขึ้นเขาบ้านเขาแม้เกิดมันตาย ได้มา บ้านเฮามันห่างแห้งแม้เฮ็ดบ่เป็นกลุ่มเลยปีนี้ ปีแต่เก่านั่นห่วยมีแต่บ้านอื่นแล้วเนาะเข้ามาหาไทยบ้านเฮาเนาะ พาพี่น้องเลาะ จอดซื้อน้ำแข็งกับส้มตำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเด็กน้อยบ่ยอมขึ้นรถจ้ะ เด็กน้อยบ่ยอมขึ้นรถเลยนู่น จะถึงบ้านแล้วล่ะจ้ะ จะถึงบ้านละ บ่ค่อยหมานปานใดจ้ะไปฮอดบ้านเดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยบ่ยอมขึ้นรถเลยจ้ะ เพิ่นพากันแล่นเอา จอดซื้อน้ำแข็งใสให้เพิ่นค่ะ ไปไปเร็วๆลูกมาไม่ต้องทะเลาะกันโอ้ดัง จอดซื้อน้ำแข็งใสแล้วก็ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็วๆเดี๋ยวเขากัด เฮ้ มาทางนี้มาทางนี้เร็วๆ มาลูกมามามา ทะเลาะกันแล้วล่ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งเฮ็ดนำกันอยู่บ้านเนาะ ถึงบ้านแล้วจ้ะถึงบ้านก็เอาน้ำหวานให้เด็กๆแล้วจ้ะ มาลูกมาอ่าเร็วน้ำหวานกันเร็วน้ำแข็งใสกันเร็วลูกเร็ว อ่าให้เด็กๆกินน้ำแข็งใสก็จะเดือนชื่นใจเนาะจ้ะมาพี่แฟร์ออกมาลูกอ่ะ อ่ะพี่แฟร์อ่ะเป่าตังกินลูกกิน เอาอันนี้ให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็พามาเบิ่งผลงานบัดนี้ อยู่ใส่ถุงรี่ไว้จ้ะเพราะว่าดินมันสิได้ออกจ้ะ ดินเพิ่นสิได้ออก ใส่ถุงไว้ ก็ได้อยู่ นี่เลยจ้ะ ได้ได้จ้ะทำนี่แล้วจ้ะได้ผลงานมาฝากพี่น้องกับซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้บหลายก็ไปสายแล้วเด้อจ้ะไปกะ สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะตอนไปเพราะออกมาจากโรงเรียนก่อน ไปโรงเรียนกลับมา จึงได้เข้าไปป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ ก็ถือว่าก็พอได้แกงอยู่จ้ะ ใส่ในถุงเพราะว่าดินมันจะได้ออก นี่ได้สำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้แล้วจ้าสวัสดีจ้า